สวัสดีค่ะ เช้านี้เส้นทางบุญของฉัน เจอกันที่ วัดบ้านค่ายนะคะ ป้าตามาทำบุญเป็น วันแรกของการออกจากโรงพยาบาลมา แล้วก็พักฟื้น วันนี้ก็ถือเอาเดือนกันยายน เดือนเกิดของคุณลุงแดง มาเป็นฤกษ์ดีในยามนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ วันนี้ทำบุญที่วัด คือวันอาทิตย์วัดบ้าน วัดบ้านค่ายจะทำบุญทุกวัน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
คิดอะไรอยู่ หลับมาแล้วจะนี่มีข่าวแปลกๆ
มันมันมันไม่ใช่ทาแต่เป็นเงี้ยไม่ใช่คนบ้านเรา
ไม่ใช่หรอก
จริงเลย
ก็กลัวหมอปลามีงานทำ
จะนี่ข้าวอะไรแปลกๆอะ
ก็ดีไงผมนึกว่าไอ้เดี๋ยวนี้
ที่ระยองเนี่ยมีข้าวอะไรนั่นๆเนี่ยนะ
มีอะไรแปลกๆกันนะ
มันมีคนมาอยู่เยอะ ยาเสพติดพวกอะไร
ก็ที่ตะพงอ่ะที่ตะพงอ่ะแก่ป่าเขาไปหาเขา รักกางเกงในเงี้ย
คนบ้าก็จะมีปัญหามันเนี่ย
เออถ้าสังเกตนะไม่ใช่คนบ้านเราเนี่ย ไอ้พวกบ้านเช่า รักกางเกงใน
บ้านเราแต่เขาไม่ได้แบบ
เขาไม่ได้เออเขาไม่ได้มีอะไรกับเราอ่ะ
สิบแปดกันยา
แต่เวลาเข้าออกบางคนระยอง
เอาอะไร
เออ ทำแปลกๆ พี่ไม่ต้องกลัว พี่ไม่ต้องกลัวอดหรอกรวยตาย โอ้ กลางคืนแม่ คืนแรกเลยแค่ไม่หายแต่งตัวยังรอเลย ขับรถเวียนสนามกีฬาสองรอบ ก็ ไอ้ของดีอ่ะของที่ตายก็สนามบอลเที่ยงเลยที่จอดรถ รถไฟรถไฟ
ว่าว่า
ช้า
เรื่องเรื่องของเสื่อมเนี่ย
ตอนสี่ทุ่มห้าโมงกว่า
อาการเดียวแม่เป๊ะเลยสงกรานต์
เต็มเวียนแล้วสองรอบหงุดหงิดกลับบ้าน
ตายตรงเนี้ยตาย ไม่ได้
มันไม่เอาได้นะ
นะครับกราบนมัสการ ท่านพระครูพิพัฒน์พรชนะโดนข้ามท่านเจ้าอาวาสวัดบ้านค่าย และคณะสงฆ์วัดบ้านค่ายนะครับและขอเจริญสุขสวัสดี พุทธศาสนิกชนที่เคารพหังสัมมาสัมพุทโธ ภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ ตั้งนะโมพร้อมกัน นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ มะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณัตถายะติสารเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณัตถายะ ติสารเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ตาติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณัตถายะติสารเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสิเรนะสุขติงยันติ
สาธุ
สิเรนะโภคสัมปทา
สาธุ
สิเรนะนิพุติงยันติ
สาธุ
ตัสมาสีลังวิโส ทะเย
อ มะพันเตขอกราบ นะครับช่วงนี้ทุกอย่างพร้อมครับตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บูชาข้าพระพุทธอิมังสุปะ ยัญชนะ สัมปันนังสาลีนังโภ ชนังอุทกังวรังพุทธัสสะ ปูเช มะครับต่อไปถวายพระสงฆ์ อิมานิ มายังปันเต ภัตตานิ สาปริวารานิ ภิกขุสังฆสะ โอโนชยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิสาปริวารานิ ปาฏิคันหาตุ อัมหากังทีฆรตังหิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญข้าพระเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายภัตตาหาร กับทั้งบริวารเหล่านี้แก่พระภิกษุสงฆ์ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ ภัตตาหารกับทั้งบริวารเหล่านี้ของข้าพระเจ้าทั้งหลายเพื่อประโยชน์และความสุขแก่ข้าพระเจ้าทั้งหลายตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ ธรรมยังตังคณิกปัจเจเวคณาปาทังพนามาเส ปฏิสังขายโยนิโสปินดาปาตังปฏิเสวามิ เนวทวายนามัทายนามัทนายนาวิภูสนาย ยา ยาวาเทวาอิมาสกายาสติติยายาปนายวิหิงสุปรติยาพรหมจริยานุภายา อิติปุรานันจะเวทนาปฏิหังคามินาวันจะเวทนานาอุปาเทสามิ ยาตราจะเมภวิสติอนวาชตาจะภาสุวิหารโรจาติพนามาเส เชิญเถิดเราทั้งหลาย จงสวดคาถาอุทิศและอธิษฐานเถิด อิมินาปุญญกรรมเมนา ด้วยบุญนี้อุทิศให้ อุปัชฌายาคุณุตตรา อุปัชฌาย์ผู้เลิศคุณ อาจาริโยปการาจา และอาจารย์ผู้เกื้อหนุน มาตาปิตาจยาตตา ทั้งพ่อแม่และปวงญาติ สุริโยจันทิมาราชา ศูนย์จันทร์และราชา คุณวันตานราปิจา ผู้ทรงคุณหรือสูงชาติ พระมมาราชอินทราจา พรหมาและอินทราช โลกปาราชเทวตา ทั้งทวยเทพและโลกบาล ยะโมมิตามนุสสาจา ยมราชมนุษย์มิตร มัจฉตาเวริกาปิจา ผู้เป็นกลางผู้จ้องผาน สัพเพสัตตาสุขีโหนตุ ขอให้เป็นสุขสารทุกทั่วหน้าอย่าทุกตน ปุญญานิปปตานิเม บุญของที่ข้าทำจงช่วยอำนวยสุขผล สุขังจติวิทังเพนตุ ให้สุขสามอย่างล้น ขิปปังปาเปทะโอมะตัง ให้รู้ถึงนิพพานธรรม เยเกจิอุปปาปานา สัตว์เล็กทั้งหลายใด มหันตาปิมยาตา ทั้งสัตว์ใหญ่เราห้ามกัน เยจาเลเกป มาเทนา มิใช่น้อยเพราะเผลอผัน กายาว ทางกายาวาจาจิต ปุญญังเมอนุโมทันตุ จงอนุโมทนากุศล คันทันตุพระมุตตมัง ถือเอาผลอันอุกฤษ เวราโนเจปมุญจันตุ ถ้ามีเวรจงเปลื้องปิด สัพพโทสังขมันตุเม อดโทษข้าอย่าผูกไว้ ยังกินจิกุสลังธัมมัง กุศลกรรมอย่างใดหนึ่ง กัตตปังกิริยังมามา เป็นกิจซึ่งควรฝักใฝ่ กายเยนะวาจามนาสา ด้วยกายวาจาใจ อิทัสเสสุขตังกตัง เราทำแล้วเพื่อไปสวรรค์ เยสัตตาสัญญิโนอัตติ สัตว์ใดมีสัญญา เยจะสัตตาอสัญญิโน หรือหาไม่เป็นอสัญ กตังปุญญาพลังไมหัง ผลบุญข้าทำนั้น สัพเพภาคีภวันตุเต ทุกทุกสัตว์จงมีส่วน เยตังกตังสุวิธิตัง สัตว์ใดรู้ก็เป็นอัน ทินนังปุญญาพลังมยา ว่าข้าให้แล้วตามควร เยจะตัตถนชานันติ สัตว์ใดมิรู้ถ้วน เทวาคันตวานิเวทยุง ขอเทพเจ้าจงเล่าขาน สัพเพโลกัมหิเยสัตตา ปวงสัตว์ในโลกี ชีวันตาหารเหตุกา มีชีวิตด้วยอาหาร มนุญยังโภชนังสัพเพ จงได้โภสำราญ ละปันตุมะมะเจตสา ตามเจตนาข้าอานัต อิมินาปุญญกัมเมนะ ด้วยบุญนี้ที่เราทำ อิมินาอุทิเสนะจา และอุทิศให้ปวงสัตว์ อิปปาหังสุรเปเจวา เราพลันได้ซึ่งการตัด ตัณหุปาทานเชทนัง ตัวตัณหาอุป ทาน
เยสันตาเนหินา
ธัมมา สิ่งชั่วในดวงใจ ยาวนิพพานโตมะมัง กว่าเราจะถึงนิพพาน นาสันตุสัพพทาเยวา มาลายสิ้นจากสันดาน ยะถาชาโตภเวภเว ทุกทุกภพที่เราเกิด อุชุจิตังสติปัญญา มีจิตตรงและสติทั้งปัญญาอันประเสริฐ สันเลโควิริยัมหินา พร้อมทั้งความเพียรเลิศเป็นเครื่องขูดกิเลสหาย มาราลพันตุโลกาสัง โอกาสอย่าพึงมีแก่หมู่มารสิ้นทั้งหลาย กาตุญจวิริเยสุเม เป็นช่องประทุษร้ายทำลายล้างความเพียรจม พุทธาธิปวโรนาโถ พระพุทธผู้บวรนาถ ธัมโมนาโถวรุตตโม พระธรรมที่พึ่งอุดม นาโถปัจเจกพุทโธจา พระปัจเจกพุทธสงฆ์ สังโฆนาโถตโรมะมัง โลกพระสงฆ์ที่พึงพยอง เตโสตปานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพนั้น มาโรกาสังรพันตุมา ขอหมู่มารอย่าได้ช่อง ทัสสะปุญญานุภาเวนะ ด้วยเดชบุญทั้งสิบป้อง มาโรกาสังรพันตุมา อย่าเปิดโอกาสแก่มารทั้งหลายเถิด เอาสติไปคอยควบคุม มีความรู้ ว่าตอนนี้เราทำอะไรอยู่ มองให้เห็นความเป็นจริง ดูลมหายใจเข้า ลมหายใจออกของเรา ลมหายใจเข้า ออก กำหนดดูลมหายใจของเรา เราจะกำหนดยังไงก็แล้วแต่ เป็นกุศโลบายที่จะให้เรา ดึงจิตใจเราให้มาอยู่กับตัวเรา ไม่คิดไม่ฟุ้งซ่าน ปล่อยวางทุกสิ่ง เราจะเอาอะไรมากำหนดที่ทำให้เรา มีสติ อยู่กับตัวเรา แล้วก็เอาตัวนั้นไปกำหนด จะกำหนดเข้ากำหนดออกก็ได้ หรือพุทโธ หรือสัมมาอรหังได้หมด แล้วแต่ที่เรา ได้อาจารย์แนะนำมา กำหนดเอา แต่ขอให้อยู่กับความเป็นจริง ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นในตัวเรา วันนี้ร้อนเย็น ได้ยินเสียงอะไรก็กำหนดไปตาม อารมณ์นั้น เอสัตตา สัตว์ทั้งหลาย ที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตาย ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวรา จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพยาปัชชา จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อนีฆา จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานัง ปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตน ให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด ท่านทั้งหลาย ที่ท่านได้ทุกข์ ขอให้ท่านมีความสุข ท่านทั้งหลาย ที่ท่านได้สุข ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลาย ที่เกิดเป็นชราพุชะ ที่เกิดเป็นอัณฑชะ ที่เกิดเป็นสังเสทชะ ที่เกิดเป็นโอปปาติกะ จงมารับ ส่วนบุญส่วนกุศล ที่ข้าพเจ้า แผ่อุทิศให้ ในการบัดนี้ ด้วยเถิด ต่อไปเตรียมกรวดน้ำ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลอีกทีหนึ่งนะ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิจจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนระโสยะธามณิโชติ ระโส ยะถา วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินัสสตุมาเตภวะ วันตรายโย สุขี ติ ขายุโกภวะอภิวาทนาสี ลิสเนจังวุธาปจายโน จัตตารโอ ธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลังอายุโท ปะละโท ริโยวันนะโทปฏิภาณโทสุขัสสะคาตาเมธาวิสุขังโสอธิคาชติอายุทัตวาพลังวันนะสุขันจะปฏิภาณโท ติคายุยสวาโหติยาทยาทุปปาชติ ติภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภว ตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุ ภาเวนัสทธาโสที ภาวันตุเต
ต่อไปก็เชิญทุกท่านนะครับ